สวัสดีครับทุกคนครับก่อนไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าวันนี้เราไม่มีรถยนต์เนี่ยนะครับเราจะเดินทางไปไหนมาไหนยังไงกันดีครับเนี่ยวันนี้นะครับเราขอพาทุกท่านนะครับย้อนกลับไปสักประมาณ 130 ปีที่แล้วครับเป็นจุดเริ่มต้นของรถยนต์เลยก็ว่าได้ซึ่งแต่ตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีรถยนต์อะไรหรอกผู้คนในอดีตนะครับมันก็แบบนิยมขี่ม้ากันมากสุดก็คือการเดินการวิ่งแล้วก็ต้องใช้เวลาแบบนานมากแล้วบางทีนะฮะการขี่ม้าม้าป่วยอีกเอาไปไม่ได้หรือบางทีฝนตกหนักดินโคลนอิเละตุ้มเป๊ะม้าเมอก็คือเดินไม่ได้อีกนะครับชีวิตลำบากมากในยุคเวลานั้นถึงแม้ว่าชีวิตแต่ละคนในยุคนั้นจะพบกับความลำบากในการเดินทางเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะขึ้นมาสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ยังคงเดินยังคงขี่ม้าเผชิญความลำบากแบบนี้กันต่อเนื่องมาหลายปีจนกระทั่งฮะมีวิศวกรคนหนึ่งเขาเป็นชาวเยอรมนีนะครับเขาชื่อว่า Karl Benz เนี่ยเขาบอกว่า ไม่อยากขี่ม้าแล้วเพราะว่าขี่ม้าเนี่ยมันลำบากอย่างนั้นอย่างนี้จะดีกว่าไหมถ้ามันมีใครสักคนไปคิดที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์บางอย่างขึ้นมาไม่ต้องใช้แรงม้าแต่ว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้สามารถวิ่งได้ด้วยตัวมันเองซึ่งสิ่งนี้เขาเองก็มีการแบบคิดเหมือนกันแล้วก็มีความฝันแต่ชาวบ้านสมัยนั้นเองนะครับก็มาบอกเขาว่าอุ้ยเพอเจอเวิร์ดเวอร์คิดอะไรแบบไม่เข้าท่ามันจะเป็นไปได้ยังไงต้องบอกเลยนะครับว่า Karl Benz เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนรวยครับไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอะไรดังนั้นเนี่ยพอเขาคิดปุ๊บเขาก็แบบอยากจะสร้างขึ้นมาเนาะก็เลยไปสร้างโรงงานเล็กๆขึ้นมาโรงงานหนึ่งแล้วก็พยายามแบบสร้างรถสร้างอะไรของเขาในที่สุดครับเขาก็สร้างมันขึ้นมาได้โดยเขานะครับตั้งชื่อสิ่งนั้นเอาไว้ว่า Benz Patent-Motorwagen ฮะนั่นเป็นรถยนต์คันแรกของโลกนี้เลยก็ว่าได้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถยนต์คันแรกของโลกนั้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าในอดีตที่เขาสร้างขึ้นมาคันแรกเนี่ยมันเป็นรถคล้ายๆ3ล้อครับแล้วสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับมันก็สร้างมาจากเหล็กแล้วก็มีโครงไม้บางอย่างที่มาตีตีแปะแปะโปะโปะอยู่ด้วยกันแล้วก็มี3ล้อที่สำคัญนะครับมีแรงม้าแค่ 0.75 แรงม้าเท่านั้นคือ1ชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้แค่ประมาณ10กิโลเมตรเท่านั้นคือหลายคนก็บอกนะครับว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ยเดินก็แซงกว่ามั้งวิ่งก็ยังเร็วกว่าอีกเนี่ยหลังจากที่ Karl Benz นะครับหรือว่าวิศวกรเยอรมันคนนี้สร้างเสร็จแล้วก็ตัดสินใจฮะเอารถคันนี้ออกไปวิ่งข้างนอกปรากฏว่าเสียงรอบข้างสมัยนั้นนะครับไม่ได้มีใครหวือหวาอะไรกับสิ่งประดิษฐ์ของเขาเลยกลับมองว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าของเล่นที่แปลกประหลาดมากที่สำคัญนะฮะอย่าลืมว่ารถยนต์เนี่ยมันก็ต้องมีการใช้เชื้อเพลิงคือน้ำมันเบนซินระหว่างทางที่เขาเอาออกไปวิ่งอะฮะมันก็มีควันขโมงโฉงเฉงชาวบ้านบางคนก็บอกนะครับว่าเฮ้ยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เนี่ยอันตรายมากเสี่ยงมากเลยนะที่มันจะบูมบ้ามขึ้นมาอันตรายปกติอะเนาะเวลาเราสร้างอะไรขึ้นมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ๆอะเราก็คงคาดหวังว่าอยากจะให้ใครก็ตามมาชื่นชมหรือว่าซื้อเป็นบ้างก็ได้แต่ ไม่มีใครสนใจสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ และก็ตราหน้าว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จนคนสร้างอย่าง Karl Benz เองก็รู้สึกว่าหมดกำลังใจท้อแท้ฮะหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าอ้าวในเมื่อเขาท้อแท้แล้วเนี่ยแล้วมันมาปังมันมากลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำค่าเปลี่ยนโลกนี้ได้ยังไงคืออย่างนี้ครับหลังจากที่ Karl Benz เนี่ยเขาเอารถของเขาไปเก็บไว้ที่บ้านจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อว่า Bertha Benz หรือภรรยาของ Karl Benz นี่แหละอยู่ๆก็อยากจะไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดขึ้นมาก็เลยทำการโดรถของ Karl Benz ออกไปขับฮะและไม่ได้ไปคนเดียวนะขนลูกขนเต้าเนี่ยไปด้วยซึ่งบ้านของเขาเนี่ยห่างจากบ้านแม่ประมาณ106 กิโลเมตรปรากฏว่าภรรยาของเขาหรือว่าคุณเมียของเขาเนี่ยนะครับก็ขับรถของเขาออกไปหาแม่แล้วก็ผ่านหมู่บ้านแบบเยอะแยะเต็มไปหมดครับไอ้สิ่งนี้นี่แหละครับสร้างความเปลี่ยนโลกเป็นอย่างมากเลยเพราะระหว่างทางที่เขาออกจากบ้านไปบ้านแม่เขาเนี่ยนะครับชาวบ้านชาวช่องหมู่บ้านอื่นเห็นกรี๊ดสิครับรออะไรเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยอันนี้อะไรจากบทความที่บอกเลยนะครับว่าชาวบ้านใครก็ตามที่เห็นสิ่งนี้พากันวิ่งหนีครับบอกเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอะไรสัตว์ประหลาดมาบุกพาลูกพาหลานพายายวิ่งหนีสิ่งประดิษฐ์ของ Karl Benz ฮะนั่นคือรถยนต์คันแรกนั่นแหละยังไม่พอนะครับพอผ่านไปอีกหมู่บ้านหนึ่งบางหมู่บ้านก็วิ่งหนีเหมือนกันแล้วบอกว่าผีผีหลอกผีมาวิ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งฮะคือง่ายไปหมู่บ้านไหนชาวบ้านวิ่งหมู่บ้านนั้นฮะกระเจิดกระเจิงกันไปหมดเลยตัดภาพมาที่ภรรยาของ Karl Benz นะครับหรือว่า Bertha Benz ที่กำลังมากับลูกอยู่นั้นเขาบอกนะครับว่าระหว่างทางที่จากบ้านไปหาแม่เขาประมาณ100 กว่ากิโลเนี่ยมีปัญหาเต็มไปหมดเลยฮะอย่างแรกถนนไม่ดีน้ำมันหมดรถพังปัญหารุมเร้าเต็มไปหมดฮะกว่าจะไปถึงบ้านได้แต่ว่าอย่างที่บอกอะฮะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีปั๊มน้ำมันไม่ได้มีอู่ซ่อมรถอะไรอย่างนี้เบอร์ต้านะครับหรือว่าภรรยาของ Karl Benz เนี่ยก็เลยไปตามช่างในหมู่บ้านนั้นนี่นั่นมาช่วยกันแก้ไขปัญหาผ่านไปได้ทีละเปาะละเปาะเสียหมู่บ้านนี้ก็ไปเสียอีกทีหมู่บ้านหน้าอ้าวก็ต้องไปตามหาช่างมาซ่อมกันอีกวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยครับกว่าจะถึงบ้านแม่นอกจากนี้น้ำมันก็หมดอีกและสมัยก่อนนะครับน้ำมันเบนซินเนี่ยหายากมากเบอร์ต้าเองก็พยายามโอ้โหหาวิธีซื้อน้ำมันมาให้ได้ฮะตุนตลอดทางเลยได้มั่งไม่ได้มั่งอีลุงตุงนังฮะกว่าจะไปถึงบ้านของแม่ตัวเองเนี่ยใดๆก็แล้วแต่ฮะสุดท้ายแล้ว Bertha Benz หรือว่าภรรยาของ Karl Benz เนี่ยก็สามารถขับรถ3ล้อที่ว่านี้ไปถึงบ้านแม่ได้อย่างปลอดภัยแล้วเธอก็ดีใจนะครับฉันบอกแล้วรถของรัวฉันเนี่ยสามารถขับได้จริงไปถึงจุดหมายได้จริงรถปังสุดยอดไปเลยเพ่แล้วเธอก็มาหลังไมค์นะบอกว่าเอาจริงไม่คิดเหมือนกันนะว่ารถของรัวฉันเนี่ยจะสามารถขับไปถึงบ้านแม่ได้ขนาดนั้นนี่จึงเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับที่สามารถขับรถได้ไกลขนาดไหนนั่นคือ Bertha Benz ฮะภรรยาของ Karl Benz นั่นแหละหลังจากที่ Bertha Benz นะครับได้โดรถของ Karl Benz ขับอีลุงตุงนางตุเลงตุเลงไปหาแม่จนสำเร็จเนี่ยเรื่องนี้กลายเป็นไวรัลกลายเป็นข่าวลือชาวบ้านชาวช่องแต่ละหมู่บ้านก็ไปซุบซิบซุบซิบอุ้ยคุยกันเมาส์มอยกันน้ำลายกระจายเลยฮะแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ข่าวลือพวกนี้เนี่ยมันก็ไปเข้าหูของหลายคนที่สนใจเรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยมีคนครับพยายามกล่าวถึง Karl Benz มั่งหรือบางคนก็ไปถาม Karl Benz นะครับว่าเฮ้ยทำได้ยังไงในสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ทำยังไงซึ่งสิ่งแรกที่ Karl Benz เองก็งงเหมือนกันคือภรรยาของฉันเนี่ยขับรถจากบ้านไปหาแม่ได้ยังไงแล้วเธอเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างนั้นได้ยังไงด้วยหลังจากที่ภรรยาของเขานะครับหรือว่า Bertha Benz ขับรถไปหาแม่ได้แล้วก็มีหลายคนพยายามไปถาม Karl Benz ว่ามันทำยังไงนู่นนี่นั่นเริ่มมีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นปรากฏว่า Karl Benz เองก็เริ่มจะมองเห็นอนาคตแล้วว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะอนาคตสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเหล่านี้มันต้องมีความจำเป็นอย่างแน่นอนเลยดีไม่ดีเนี่ยนะรถยนต์ก็จะเริ่มเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์นี่ก็เลยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครับที่ Karl Benz อาจจะมีการสานต่อแล้วก็คุเลคุเลบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาใหม่แล้วก็แบบมีการพัฒนาต่อยอดออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆจนมันกลายมาเป็นรถยนต์ในปัจจุบันนั่นเองฮะก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจากเรื่องของรถ 3 ล้อที่ Karl Benz สร้างขึ้นมาเนี่ยจะกลายมาเป็นรถในปัจจุบันที่มีหลายรูปแบบหลายประเภทได้มากขนาดนี้แล้วสิ่งนี้เองนะครับก็มีหลายคนตั้งคำถามไว้เหมือนกันว่าถ้าวันนั้นไม่มี Karl Benz หรือว่า Bertha Benz ที่เป็นภรรยาของ Karl Benz ขับไปหาแม่เนี่ยวันนี้มันจะเป็นยังไงมนุษย์อย่างเราจะเดินทางด้วยวิธีการใดกันอยู่เนาะก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องราววันนี้เองเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะครับมันเกิดขึ้นจากความฝันของใครบางคนที่พยายามที่จะต่อยอดมันท่ามกลางเสียงที่หลายคนบอกว่าเพ้อเจ้อเว่นเวอร์เนี่ยนะครับสุดท้ายเขาก็ make ความฝันตัวเองครับให้กลายเป็นเรื่องจริงจนเปลี่ยนชีวิตของพวกเราเนี่ยตลอดกาลเลยนะฮะดังนั้นนะครับจากเรื่องราววันนี้ก็อาจจะสรุปได้นะครับว่าความฝันความกล้าและความเชื่อกับสิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ในสมัยนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นไปได้ถ้าเราพยายามลงมือทำและทดลองมันก่อนนะครับเอาเป็นว่าหากคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวเราจะหาเรื่องต่างๆมาเม้าท์มอยให้ฟังกันอีกก่อนจากคลิปนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายเอาไว้นะครับคุณผู้ชมคิดว่าในอีก100ปีข้างหน้าเนี่ยรถยนต์ในปัจจุบันจะแตกต่างหรือในอีก100ปีข้างหน้านั้นเนี่ยรถยนต์จะเป็นยังไงจะเหมือนกับวันนี้ไหมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ